สวัสดีค่ะ เด็กตาดำดำหอบวูดหมอสามเรียนจบกศน ภาพจำคือหน้าเพ
อีภาคต่ำมึงเอ้ย
โม ว้าย ไปไปไปเด็ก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  โอ้
เอาว่ากูสูญให้ลูกกูแต่บัด เขาประกาศอุ๋งอิงอุ๋งอิงน้องอุ๋งอิงบุญ สวัสดีจ้าพี่น้องนาแก ไม่ใช่นาข้า เห็นลูกเห็นบ่
ข้าต่ำใส่มึงเอ้ย สวัสดีพี่น้องเสยตุยหมาอยู่
เอามึงคือว่ากูเป็นหมากูเป็นแม่มึงได้เฮ้ย
แม่กระซังถอยันว่าโอ้มันเสียคนนี้คือง่ำเท่นี่แม่
กูจะมายันยังไงเขาประกาศน้องอุ๋งอิงมึงห้องมึงว่าอหย่าง มันบ่ทันได้หอดคิวมึง
นก
เอาไม่หยังบาดนี่
ไม่ยังมาเนี่ย
โอ้ยดักดักดัก
ฮะ
กูจะเศร้าไปเก็บเห็ดไข่ละบาดนี่กูเห็นดากลูกกูนี่
อ๋อมันเป็นอย่าง
เศร้ากินพร้อม
อ๋อมันคือเห็ดไข่ปะนั่นติ
ป้า
คือเห็ดไข่สองดอกเฮี้ยงกันอยู่นี่ไหม
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออก็สาวหน่อย
ปาดเวทีมันหลอดไฟหันรวยรวย อ่ะแม่ใหญ่จะมานอนไก่แท้
นอนแล้ววะ
อู้ซื้อบัตรร้อยสี่สิบมานอนหน้าหันหมอลำมาเนี่ยแม่
เพิ่นก็สิว่าเฮือนเจ้าของไปจันตัว
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะ
สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอนาค่อย
แน่
โอ้ยหน้าแก
นาแก
หน้าแก่มันบ่สุภาพ
แนมไปไกลๆหน้ามึงคือจังอันน้อยตาหลุดออกมาแล้ว
มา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 ขึ้นมา
เดี๋ยว
ไม่เอา
มันท่านได้เงินจากบาทอยู่สิมาเฉียวมาขึ้นไปยังก็รอดแท้
โอ้ยไปถามเอาเงินกระคักตัวนี้
ขอบคุณค่ะ
ไปต้องขอบคุณเป็นจังหวะค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบ
อย่าไปเห็นเส้นบางน้อยๆไม่ไม่ใช่ไหลให้
ว่าอย่ามาบอกน้อยๆเถอะ
ไม่อย่าง
มันถ้าใครเดาขึ้นมันจะได้
อีแม่ อีแม่แล้วนั่งอยู่หันแล้วหักแอะแอะอยู่
ไปไม่ได้จ้าอย่าไปกระซัง
ลูกคอยกับพี่การพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอานั่น
เอาพี่การจะได้มาขึ้นยังอาคารครบสามสิบสองอยู่ครับ
ดากมันมีสองเปียง
โอ้ยผู้ใดสิมามีดากสามเปียงตั้งแต่เหียงนี่สองยิ้ม
มาดคือบอกคักบอกเนี่ยแต่ต้องในวัดในว่าเนี่ยครับ
เออ
ใช่ล่ะ
เอาขึ้นมาแม่ลูก
มาเอาข่อยขึ้นนะเอี้ย
เอาอีกละเอ้ยอีกละแม่มึงแม่มึง
เออ
หลงหลงเมาหนูขึ้นนะ ลงมาเอาข่อยขึ้น
โอ้ยอีนี่ ขันล่องก็ล่องได้ขันยับจะขึ้นนี่จะมายากแต่นะแม่มึง ไปบัดเนี่ย โอ้ เบิ้งดากคุณน่ะมาเบิ้งหยังข่อย เอาแล้วกูขึ้นจังไหนบัด
เดี๋ยว ไม่แล้วฝันพ่ออย่างไม่ใช่มอดว่ามันไม่ใช่จืน
อันละจำผิดจำถูกบอกแล้วว่าจะกินหลายแต่เว้นเว้น โอ้ยเว้ย
กินแล้วแล้ว
มาขึ้นมา
แล้วกินยี่ห้อไหนล่ะ
มามาเอากูขึ้นทำไม
ของ อ่ะมันปึกมันมันเรียนลงไปสะแตกยังบาดเดียว
ก็มันเป็นน้ำมึงนั่นล่ะ
ขึ้นมา
มาเอากูขึ้น
ขึ้นมา เฮ้ยจะเป็นหยาบเนาะเฮ้ย
มาบ้านเนี่ย
เอาคือบอก
ยังโง่หลายแน่
เนี่ยคอยสิขึ้นจังไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งสติตั้งสติ
โอ้ย เออ
ตั้งไว้ให้ยังกติ
มา กูขึ้นออกแล้วมา
อันไหน
นี่มันจะแม่นถือละ
เออ
โอ้ยหนอ
เอ อคือบ่เห็นจังซี่แต่ที่แรก โอ้ยดากมัน ดากงามกูบ่ปานสยามดอกพี่น้องพวก
อันคอยเห็นด่างลูกคอยคอยอยากร้องเพลงนี่ขึ้นมา
เพลงหยังครับ
ขอเป็นขี้กากในงามดากเธอ ได้ไหมเราเออดากเธอมีแต่ขี้กาก
เศร้าเนี่ย
มันบ่แม่นขี้กาก
เนี่ย
ตุ้มสิว
ไอ้ตุ้มสิวหูจักไส้แน่นั่นอิงงอนนั่น
เออ
เอามาท่าถูท่าถูไป
แม่น
มันบ่แม่นตุ่มสิวมันบ่แม่นตุ่มสิว
ตุ้มหยัง
หยังกันน่ะ
ไฟเสน่ห์
ผัวมึงเอิ้น
จะมาเอิ่นข้างเอิ่นเนี่ยแต่ตบเปิงเปิงอยู่บัด
สองคนได้กันนี่กูจะถามอยู่ดอกว่ามึงไปมุดน้ำพ่อกันอยู่ใส่
เอามาเงิน ตัวหน้าตัวหลังอยู่นี่ละ
นี่ถ้ากูเห็นดากมึงเนี่ยกูขึ้นฮอด
ไปใส่
จี พี เอส กูพามาเมื่อนี่
เอา
เมื่อนี้เขาเจ้าว่าอากาศแปรปรวนด้วยแม่
มันสิคือกันหม่องไหนกับ จี พี เอส เดี๋ยวนี้
โอ้ยตั้งมาตั้งแต่ขอนแก่นพุ่น
ไปจังไหนบ่นี่
เออผัดมาฮอดผู้พันเลยเลี้ยวซ้าย เล็กน้อยมาสั่น
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวยายเจ้าขึ้นมาแต่เสียนไหน
มาผู้พันมันนี่แหละคอยขึ้นเขามัน
ขึ้นมาแต่ย่างตลาดนั่นบ่
แม่น
เลี้ยวมา
มาหอดสกลไฟแดงสกลเลี้ยวขวา
เออ
ตรงอย่างเดียวมาหอดหน้าแก่เพีย หน้าแก่แล้วไปนี่ก็สิแม่นบ้านต้องเด้อเนาะน่ะเนาะ
โอ้ มันมาทันหอดบ้านตอง
โอ้ มันบ่ทันหอดหรอกกันไปน้อยนึงว่า
บ้านตองอยู่ไสบ่เดี๋ยว
เนอะ
ใส่บ้านตองอยู่ไส
นั่นละอยู่หันละ หยังลูก ให้ใครจ้า ป้าลูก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 
ทั้งเอาไห้ทั้งวังเว้ง
ลูกป๋าเหรอจ๊ะ
เออ
ใจ
โอ้ย ลูกกูเลยสิไห้ได้บัดนี้
แม่ ว่าเดี๋ยว ว่าแต่ว่าใจเอ๋จะเลย
ชื่ออะไรจ้าหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อเวอร์ค่ะ
บ่ได้ถามเจ้า
ชื่ออะไรจ๊ะ
น้องคิปเปอร์
น้องคิปเปอร์
เออ
เป็นเป็นลูกใครคะ
เป็นลูกของแม่เอค่ะ
แม่เอ
แม่เอนี่ เป็นผู้หญิงไหม
เป็นค่ะ
เอาก็เป็นผู้หญิงต้องคำว่าแม่ ดีแล้วล่ะลูกเนาะชื่อนี้ดีแล้วแต่ถ้ามีลูกมีเต้าอย่าชื่อเฉลิมนะ
เอาทำไมล่ะ
มันเข้าวัดไม่ได้
เอาเกี่ยวหยังกันครับ
เอาพระเกียรติเด้
ฮะ
ชื่อเฉลิมนี่พระเกียรติเด้
อ้าว
เกียรติแบบไหนเอาว่ามา
บ่ค่อยได้ยินดิ
บาจังไหน
เฉลิมพระเกียรติ
โอ้ย
อำเภอเนี่ยนะครับอำเภอเฉลิมพระเกียรติ
มันบ่แม่นโอ้ยอีแม่มันไม่ใช่อำเภอเฉลิมพระสังได้เลย
โอ้ย
พระเกียรติเกียรติยศบ่แม่น
เฮ้ย
เออ
หมอด
สัง
หมอด
ฮะ
อันตัวสิยนต์บวกมากบอกเข้าแน่
รับให้ได้ อันเป็นจังไหนน้อพอข่าแม่ขาย
ว่าได้ขายนาบูดเพื่อเยอะอยู่
เอาผู้วางสั่นคนหลายสิตัวขายของดีไหม
เออ
คนหลายไปยังเขาเจ้าบ่ซื้อร้านค้าหลายกว่าคนเบิ่ง
ว่า
กันเลยขายไม่ได้
ปานนั้นก็จมราคาทีแพงมาสั่น
แพงบ่แพงบ่สำคัญดอกมันเป็นงานบุญงานกุศล
เออ
แต่กันขายของบ่ดีนี่บอกคอยมีสูตรให้
เอามีคาถาดีติ
ไว้มีเหรอเว้ย
เอาบอกพี่น้องบอกร้านค้าร้านขายไป
คันขายของบ่ดีสิบอก
เห็ดเลย
ให้เพิ่นเซ็น หมดเดี๋ยวนี้ละ
สิไปเก็บ
กูนี่ละผู้หนึงสิไปเซ็น
สิไปเก็บเงินน้ำไผ่แล้วบัดนี้
แล้วแต่แล้วเศร้าหุ่นละ มึงเบิ่งหยังมัน
ป้าด อู้วันละร้อยสี่สิบคนหลายป่านมาบ่เก็บบัตรมา
เอาพี่น้องสนับสนุนซอยกันได้ครับ
อุ้ยอ่อนซ่อนแหม
มีเอาซ่อนหยัง
อ่อนซ่อนห้องน้ำโรงเรียน
เป็นยังไง
อยู่แกนั่นคอยเข้าไปแหม
เออ
ตดซื้อๆห้องน้ำเปิดเอง
คือวางสัตว์
เอาจังไหนวางสั่น
อุ้ยเข้าไปห้องแรก
เออ
ยักษ์ใหญ่ขวขาขวขา เข้าไปห้องที่สอง
เป็นยังไง
มีก่อนมีน้ำ
เออ
บ่มีประตู เข้าไปห้องที่สาม
เป็นจังได
เป็นยังไงบัดนี้
น้ำท่วมเต๋อท่วมเตือนพองขี่ร้อยล่องล่อง
ห้องที่สี่
อย่าบอก
มีประตูแต่บ่มีก่อน
บัดสิไปบัดสิไปเข้าห้องน้ำวัด
วางไหนบัดนี้
พิษกันกับหมา
สิไปผิดกับเขาเห็นหยัง
เอาพิษกันกับหมาหลวงพ่อ
ผิดแบบไหน
ผิดยังครับ
ไปมาปีนั้นไปสิย่างไปเข้าห้องน้ำ
อ่า
อืมมึงเด้อ
เขาเฝ้าอยู่หัน
เออเขาเฝ้าอยู่ปีนี้เศร้าผิดกันเลย
เออ
โอ้หูจักกันแล้ว
แล้วเถ่า
เอายังยังอยู่ติ
เออแล้วยัง
<laughs> ชื่อกันได้
มีมึงคนเดียว
ซื้อวางไหน
ชื่ออะไรไม่ได้ถามพ่อคู่แต่มาบอกเพื่อนมามีผัวกับมีผัวอยู่บ้านนี้อยู่
เอาผู้ใดล่ะลูก
ผู้ใหญ่บ้านมันไส้นี่นะ
ใส่ละผู้ใหญ่บ้านมันใช่